PSTC ครับ Part สี่ ราคาปัจจุบัน สองบาทห้าสิบสี่ ตังค์ราคาเส้น สองร้อย วัน สองบาทแปด ตังค์มุมมองเป็นขึ้นถูกไหม เอาวาดก่อนวาดก่อน นี่ไหม ขึ้นไหม ขึ้นครับ อันนี้ลงนะ อืม ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ ปรับเป็น time frame ใหญ่ เพื่อดูตั้งแต่ PSTC เข้าตลาดครับ และดูว่า time frame ใหญ่เนี่ย หุ้นนั้นๆน่ะ ไม่เฉพาะ PSTC นะครับ มันอยู่ในโซนถูกหรือแพง อืม เส้น สองร้อย วันใน time frame ใหญ่เราไม่สนใจนะ เราสนใจตรงนี้ และสนใจตรงนี้ นี่ครับ โอเคไหมอ่า นะครับ เข้าใจตรงนี้ก่อน ถ้าเกิดหุ้นนั้นๆมันอยู่ในโซนถูก เราเล่นยังไงหาระยะย่อจุดเข้าที่ได้เปรียบใน day อย่างน้อยๆ เราก็ยังปลอดภัยนะครับ ปรับเป็น day ย่อกราฟ ย่อกราฟ ย่อกราฟดูอะไร ย่อกราฟดูว่าไอ้ที่เราจะเข้าเนี่ยครับ มันใกล้ต้นเทนจ๋าหรือเปล่า อืม นะครับ อ่ะดูก่อน ต้นเทนจ๋าของ PSTC เนี่ย โห ตัวนี้ทำต้นเทนจ๋านานมากนะครับ อ่ะ ผมให้ดูแบบนี้ก่อน ลงปรับฐานตรงนี้เนาะ ถึงนี่เลย ประมาณ คุณดูเดือน ดูเดือน ปีหนึ่ง ปีกว่าๆด้วย เออ ปีกว่าๆด้วย กว่าจะขึ้นจากต้นเทนจ๋าจริงๆ คุณจำไว้เลยว่าคนถือต้นเทนจ๋าเนี่ยต้องอึดจริงๆ อืม แต่คุ้ม อืม นะครับ ต้นเทนจ๋าประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ บาทเก้าสิบ บาทเก้าสิบนะ แล้วเขาก็ขึ้น step หนึ่ง step เล็กๆครับ นี่ step เล็กๆเห็นไหม นี่ครับ ผมขยับก่อน นี่ครับ step เล็กๆครับ step สอง step เล็กๆนะ แล้วก็ไป step สาม แล้วย่อตัวสวยมากครับ นี่คือ step สามเขานะ เห็นไหม เดี๋ยววาดก่อน หนึ่ง สอง สาม ถูกไหม แล้วย่อตัวมาสวยมาก ย่อตัวมาใกล้ step สอง มันทำให้เป็นจุดแนวรับที่ได้เปรียบ และเมื่อวานที่เราจะคุยก่อนที่ผมจะอัพวันนี้ คือผมคุยในกลุ่มไลน์ก่อนว่า เอ้ย PSTC เห็นมีสมาชิกเขาพูดถึง PSTC ผมก็เลยเข้าไปดูพอดีก็ เอ้า มันมีการ เขียวในแนวรับ ผมก็รอดูว่า เออ เขาจะ เขาเรียกนะ ชนะ ไฮแท่งเทียนก่อนหน้าไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมอธิบายยังไงในไลน์ดีกว่าเนาะ แต่ตอนนี้ทำแผนไปก่อนนะครับ ว่าเราดูยังไง เรามีกลุ่มไลน์เพื่ออะไรนะครับ ถูกไหม ผมก็สอนในหน้างานไปด้วยครับ โอ้โห บางคนเขาก็ตื่นเต้นเนาะ คือเขาทำงานอยู่ครับนะ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบสอง ครับ เราก็มาดู PSTC High สองบาทสี่สิบสี่ โล สองบาทยี่สิบแปด อืม ราคาเปิดที่ สองบาทยี่สิบแปด อืม ไม่หลุดราคาเปิดเห็นไหม นะครับ ผมก็เลยบอกทำอะไรเธอ PSTC นะครับ อันนี้คือก็บอกในกลุ่มนะครับ สอนไปด้วยนะ นะครับ แล้วตลาดก็ปิดนะครับ แล้วผมก็เลยบอกว่าลองแจ้งสมาชิกดูว่าเขาจะเข้าใจตามเราไหม PSTC ต้องปิดเกินราคาไหน มองขึ้นต่อแบบสวยๆ แล้วผมก็โพสต์กราฟ อ่า นะครับ คุณดูกราฟนะ นี่นะครับ อ่า มีแบบให้ดูด้วย เห็นไหม มีทั้งใกล้ไกลให้ดูเลย ภาพนะ นะครับ หลักการแท่งเทียนนะ มองง่ายๆ ดู ไฮ ดูโล แท่งเทียนก่อนหน้า นะครับ แล้วผมก็ให้ไปกินข้าวก่อน ดูแต่กราฟกันนะครับ อืม พอตลาดก็ปิดแล้วนะครับ แล้วผมก็วาดแบบนี้ให้ครับ แบบนี้นะ ให้ดู ไฮ แท่งเทียนก่อนหน้ากับโล แท่งเทียนก่อนหน้า ก็คือแท่งที่เป็นโดจิถูกไหม ที่ไม่มี body อ่ะ อ่า ที่เป็นแท่งแบบไส้ๆอย่างเดียว นะครับ แต่แท่งวันนี้ คือสามารถทำ high ที่สูงกว่าแท่งเมื่อวาน ทำ low ที่สูงกว่าแท่งเมื่อวาน เขาเรียก เขาเรียกภาษาเทคนิคเท่ๆ เขาเรียกว่ายก high ยก low อืม ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ผมให้ดูแบบนี้ก่อน ผมเขียนอะไรเนาะ จะได้มองเห็น นี่ครับ นี่นะ แล้วต่อไปผมก็เขียนว่า ปิดเกินหรือปิด สองบาทสามสิบหก มองขึ้นต่อได้ เพราะชนะ high แท่งก่อนหน้า เห็นไหม ผมก็ตีเส้น high แท่งก่อนหน้าไว้ด้วยคือ สองบาทสามสิบหก อืม นะครับ อันนี้คือ อันนี้ตลาดปิดเที่ยงครึ่ง ถูกไหม จะเข้าหุ้นหนึ่งตัว แยกให้ชัดก่อนครับ จะเก็งกำไรหรือปั้น เก็งกำไรหาจุดคัดก่อน อย่างงกมองแต่กำไร อืม นะครับ ดูจำนวนหุ้นในพอร์ต ถ้าเกินห้าตัว น่าจะพอแล้วมั้ง นะครับ อืม นะครับ บางตัวที่แบบไปถึงแนวต้านผมก็จะ ก็จะแจ้งว่าเออมันแบ่งขายบ้างนะอะไรประมาณนี้ครับ นะครับ PSTC แผนเดิมปิดเกิน สองบาทสามสิบหก อัพคลิปหน่อย นี่ก็มีสมาชิกเขาก็โพสต์เหมือนกันเห็นไหมนะครับ PSTC อาร์ ดับเบิลยู ปิดสวยแต่ตัวไหน upside เยอะกว่ากันนี่คือเวลาตลาดปิดแล้ว ถูกไหม ถูกไหมนี่คือเวลาตลาดปิดแล้วนะอืมนะครับ ผมก็เลยแบบลองให้เขาดูว่าเขาจะ วัด upside เป็นไหมนะครับคือบางคนบอกอุ๊ย อาร์ ดับเบิลยู ไอ ก็สวยนะอะไรเงี้ย PSTC ก็สวยนะอะไรเงี้ยผมก็เลยวัด upside ให้เขาดูนะครับ นี่ครับ upside คุณดูนี่นะดูทางซ้ายนะกดปุ๊บ นี่คือการวัด upside อาร์ ดับเบิลยู ไอ เห็นไหมสองบาทห้าสี่ถึงสองบาทแปดแปด อันนี้ อาร์ ดับเบิลยู ไอ นะครับ ดู upside ตัวนี้ PSTC สองบาทห้าสี่ถึงสองบาทเก้าสี่อ่า อันไหน upside เยอะกว่ากัน ไม่ต้องตอบผมตอบตัวเองนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะคุยกันประมาณนี้ครับเห็นไหมเสี่ยทีมเขาก็บอกว่า PSTC เยอะกว่า ถูกไหมนะครับเนี่ยคือการวัด upside ถึงแนวต้านแรกของในกรอบเฉยๆยังไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะอืมนะครับ เนี่ยผมก็เลยบอกว่าไปเตรียมตัวแล้วพรุ่งนี้เช้าออกส่งปุ๋ยอุดรเมืองเลย ต้องแข่งงานหน่อยอืมเดี๋ยวตามเสี่ยทีมไม่ทัน <laughs> นะครับอืมผมก็เป็น เขาเรียกนะ ผมก็เป็นพนักงานประจำคนหนึ่งครับอืมนะครับ ไม่ได้มีอะไร เว่นเวอร์มากมายครับผมก็เป็นพนักงานประจำคนหนึ่งที่เป็นนักลงทุนเทรดหุ้นปกติเลยนะครับ เมื่อเราเห็นแบบนี้ปุ๊บ เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเราอ่านแนวรับแนวต้านกรอบล่าสุดก่อนเลยนะครับ แนวรับ ในกรอบอันนี้ สองบาทสิบแปดตังค์ แนวต้านสูงสุดในกรอบ สองบาทเก้าสิบสี่ตังค์ อ่าแบ่งครึ่ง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  หาเอาก็ได้นะหรือจะใช้ไฟโบก็ได้เร็วดีนะครับ สองห้าหกอืมสองบาทห้าสิบหกนะ โอ้พอดีเลยนะครับ PSTC ตอนนี้อ่ะสรุปก่อน PSTC ตอนนี้เขาเล่นอยู่กรอบล่าง ในกรอบแนวรับแนวต้านล่าสุดนะเขาเล่นอยู่กรอบล่างคือกรอบใต้สองบาทห้าหกถึงสองบาทสิบแปดตังค์ แต่ตอนนี้ ปิดแท่งเขียวสูงมาก วันนี้ลองดูว่า เขาจะเบรกผ่านสองบาทห้าหกก็จะวิ่งไปสองบาทเก้าสี่ในกรอบถัดไปนะ อืมนะครับบอกก่อนว่าวันนี้ เมื่อวานมันขึ้นแรงถูกไหม วันนี้มีโอกาสย่อมีสองทาง ตอนที่คุณจะทำแผนเก็งกำไร ที่ผมคุยนั้นคือเขาเป็นเก็งกำไรกัน ตอนที่คุณจะทำแผนเก็งกำไรสักตัวเนี่ย คุณต้องรู้ก่อนนะว่า คุณ stop loss ไปหรือเปล่า คุณตัด คุณ cut ตัดขาดทุนเป็นไหม ถ้าคุณทำไม่เป็นคุณไม่ต้องไปซิ่งครับ ไม่ต้องไปซิ่ง ไม่ต้องไปเก็งกำไร เพราะยังไงคุณก็จะมีโอกาสขาดทุนมากกว่ากำไร ถูกไหม แต่ตอนนี้ครับ ถ้าคนเก็งกำไรเนี่ย เขาต้องวาดแบบนี้ให้ได้ก่อน นี่นี่นี่ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบัน แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบัน อ่ะ ให้ดูตรงนี้ก่อนนะ คำถามคือ คือแท่งมันใหญ่ ถูกไหม แท่งวอลลุ่มมันใหญ่ คนที่เขาเก็งกำไรเนี่ย เขาก็ต้องหาจุดคัดที่มันสั้นๆ จากราคาปัจจุบัน อืม หรือว่าจากทุนเขานะครับ ผมก็ให้แนวรับอีกแนวหนึ่งคือ ครึ่งแท่งเขียว ครึ่งไหม เอาสัก สองจุดสี่ ครับ สองจุดสี่ นะ อ่ะ เห็นไหม นี่คือครึ่งแท่งเขียว เนี่ยคือจุดคัดของเขาครับ จุดคัดของเขานะครับ จบ จุดคัด มีแนวรับไปเรียบร้อยแล้ว อ่า โอเค ดูแนวต้านถัดไป ถ้าวันนี้กระโดดเบรกผ่าน สองบาทห้าสิบหก แนวต้านแรกเป็น สองบาทห้าสิบสี่ แนวต้านถัดไปเป็น สองบาทห้าสิบหก อ่า ใกล้ๆกันนะครับ แนวต้านถัดไป สองบาทหกสิบสอง แนวต้านถัดไป สองบาทเจ็ดสิบ อ่า แนวต้านถัดไป สองบาทเจ็ดแปด และแนวต้านถัดไป สองบาทแปดสี่ ถ้าถึง สองบาทแปดสี่ เนี่ยไม่แปลกครับ สองบาทเก้าสี่ ก็ไม่แปลก อาจจะมีการแหย่ทะลุ อืม แล้วก็ย่อ เพราะมันเป็นแนวต้านถูกไหมนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้ปุ๊บ คนที่เขาจะเก็งกำไร เขาก็จะวาดแพทเทิร์นของเขาก่อน แบบนี้ ถูกไหม buy sell อืม เขาก็ต้องหา stop loss ทีนี้ ก็เออเขาทุนเท่าไหร่ล่ะ สมมติเขาทุน สองบาทห้าสิบ เขาอาจจะ stop loss สองบาทสี่สิบหก ก็ได้ หรือ สองบาทสี่สิบ ก็ได้ แล้วแต่เขาครับ แล้วแต่เขาเลยนะครับ การ stop loss เนี่ย มันต้อง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ จากทุน แต่การมองกำไร การมองกำไรนะ การมองกำไรมันต้องประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า peak peak เจอหุ้น peak peak นะ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อืมมันเป็นเรื่องปกตินะครับ เก็งกำไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ เพราะว่าเมื่อวานเราคุยกันเรื่องเก็งกำไร PSTC แต่จริงๆแล้ว PSTC เนี่ยถ้าดูงบ ดูธุรกิจ ดูปันผลอะไรเงี้ย มันเป็นหุ้นปั้นของบางคนในกลุ่มด้วย เออ นะครับ ก็เขาก็เป็น เขาก็ใช้ตัวนี้ปั้น เอาทำไมเขาไม่มาปั้นหุ้นปั้นที่ผมคุยกันล่ะ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวนะ ถ้าเกิดเขามองงบแล้วมองธุรกิจแล้วเนี่ย เขาให้คะแนนออกมาในกลุ่มของตัวนี้ของหุ้นนั้นๆน่ะ เกินทั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จากร้อยเนี่ย เออ คุณก็อาจใช้ตัวนั้นเป็นตัวปั้นก็ได้ แต่อย่าลืมนะ คุณเห็นไหม PSTC อ่ะกว่าจะขึ้นมา step สอง step สามได้เนี่ย การที่อยู่ต้นเทรนจ๋าครับ โห เป็นปีคุณ ไม่ต้องกลัว นานแน่นอนนะครับ คุณทนไหวไหม กับกำไรรอบใหญ่ที่คุณจะต้องรอนะครับ ต่อไปคุยถึงเรื่องคนถือยาวหน่อยของ PSTC ถ้า PSTC ผ่าน สองบาท เก้าสิบสี่ สตางค์ อืม จะไปไหนใช่ไหม ย่อย่อย่อ นี่ ถ้าผมมองในรอบ day นะครับ เอาแค่นี้ก่อน นี่ เอาแค่นี้ก่อนครับ นี่ครับ ถูกไหม นี่ครับ สูงสุดเลยนะ มองในรอบ day นะ สี่บาทสามสิบ อ่า เออ นะครับ มองงี้ก่อนนะ แล้วผมไล่ลงมาก่อนนะ เดี๋ยวคุยทีเดียวนะเอ๊ะประมาณนี้ครับ PSTC นะ เดี๋ยวสรุปแผน PSTC ก่อน สรุปแผน PSTC อีกหนึ่งรอบครับ แนวรับแรกคือ สองบาทยี่สิบแปด ตังค์ แต่แนวรับใกล้สุดเราให้ครึ่งแท่งเขียว สองบาทสี่สิบ ตังค์ แนวรับหลังพิงฝาคือ สองบาทสิบแปด ตังค์นะครับ แนวต้านแรก สองบาทห้าสิบสี่ และ สองบาทห้าสิบหก ผ่านได้เจอกัน สองบาทหกสิบสอง สองบาทเจ็ดสิบ สองบาทเจ็ดสิบแปด สองบาทแปดสิบสี่ และ สองบาทเก้าสิบสี่ และ สองบาทเก้าสิบสี่ นะครับ อืม อันนี้คือมองเก็งกำไรไว้ ถูกไหมอ่ามองเก็งกำไรไว้ เอาวาดให้ดูอีกรอบหนึ่ง N สวยๆ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ นะครับ แต่บอกก่อนว่าสายเก็งกำไรเนี่ย วันนี้วันนี้ถ้าตอนเช้าเนี่ย คือวันนี้ผมต้องไปส่งงาน ส่งปุ๋ยนั่นแหละ ที่ต่างจังหวัดครับ ก็ไปอุดรกับเมืองเลยนะครับ ผมจะบอกก่อนว่า ถ้าเปิดมาแดง PSTC นะ ถ้าเปิดมาแดงไม่ผ่าน สองบาทห้าสิบสี่ มันจะย่อ ย่อห้ามหลุด สองบาทสี่สิบ อ่า บอกไว้ก่อน ย่อห้ามหลุด สองบาทสี่สิบ สองบาทสี่สิบหก อะไรประมาณนี้ ห้ามหลุดตรงนั้นนะครับ แล้วจะพักตัวขึ้นต่อ แต่ถ้าวันนี้วันนี้โอกาสที่เป็นไปได้เยอะก็คือว่า เปิดเบรกผ่าน สองบาทห้าสิบสี่ สองบาทห้าสิบหก โอกาสจะวิ่งไป สองบาทหกสิบ ก่อนแล้วย่อ การการที่ดูหุ้นเปิดนะครับ คุณดูวอลุ่ม ถ้าเปิดกระโดดมากแล้วเปิดมีแก็บอ่ะ เขาจะลงมาปิดแก็บแล้วค่อยขึ้นต่อ อ่า ประมาณนี้นะ เก็งกำไรมองประมาณนี้นะนะครับ อืม อย่าลืม เก็งกำไรมีเวลาไหม มีเวลาให้ตลาดไหม เฝ้าได้ไหม มีจุด stop loss ไหม มีระบบ stop loss ไหมยิ่งดีนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเฝ้ามัน วางระบบไว้ตั้งขายไว้พอนะครับ สบายสบายนะครับ ตามแผนไปนะครับ ต่อไปครับ แผนเก็งใบจบไปแล้ว ถ้าถ้าคนปั้นเขามี PSTC เยอะด้วยนะครับ ถ้าถ้าถ้า PSTC ผ่าน สองบาทเก้าสิบสี่ ตังค์ ผมมองแบบรอบสูงสุดครับ สี่บาทสามสิบ อืม แต่ก่อนที่จะไป สองบาทเก้าสิบสี่ ก็จะมีแนวต้าน สามบาทยี่สิบ สามบาทสี่สิบ สามบาทแปดสิบ แล้วก็ สี่บาทห้าตังค์กับ สี่บาทสามสิบ ตังค์ มองแค่นี้ก่อน มองแค่นี้ก่อนนะครับ คือรอบรอบของเขาเลย รอบของเขาเลยนะครับ ประมาณ ห้า บาทยังไม่มองนะ อืม นะครับ เอาแค่ สี่บาทสามสิบ ก่อน ก็ใช้เวลานานแล้วนะครับ อืม PSTC Part สี่ ประมาณนี้ครับ อย่าลืมครับ เก็งกำไรห้ามขาดทุน กำไรถูกเสมอนะครับ การดูกราฟก่อนเทรด วางแผนก่อนเทรดเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ สมาชิกหรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ